รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เกมการดวลรหัสภาพของเหล่าโอเวอร์ไซส์กันครับ วันนี้เราจะมาสนุกกันต่อกับคู่ชิงแชมป์ระหว่างคุณปอและคุณหนึ่งที่เพิ่งจะแข่งไปได้เพียงหนึ่งรหัสภาพเท่านั้นครับ และรหัสภาพต่อไปนี้จะเป็นใครที่ถอดรหัสได้ไปชมกันต่อเลย
กับรหัสภาพที่มี2พยางค์ครับ ถ้าพร้อมรหัสภาพมา กดแล้วนะครับพี่ปอและพี่ปอตอบว่า
เหยียดหยามครับ
เหยียดหยามนะครับถูกต้อง ภาพแรกคือแมวเหยียดตัวนะครับผมภาพที่2คือหอหีบบวกยาม เป็นเหยียดหยามนะครับตอนนี้คะแนนกลับมาเสมอกันแล้วครับ 5,000 คะแนน มีกันคนละ 5,000 นะฮะและคราวนี้พี่หนึ่งจะเป็นคนเรียกนะฮะผมเชื่อว่าคงไม่ใส่หมด 5,000 แน่นอนนะครับเพราะเป็นรอบชิงแล้ว
อ้าว กะจะใส่เนี่ย
จริงป่ะเนี่ย
บอยขอไว้ก็1,000ก่อนแล้วกัน
โธ่ ลดเยอะเชียวนะฮะโอเคข้อนี้ตรงกลางอยู่ที่
แหม
2,000 คะแนนนะครับ ค่อยๆเล่นกันไปนะครับผม กับรหัสภาพนี้ครับที่มี2พยางค์ ครับพร้อมรหัสภาพมาครับ กดแล้วครับพี่ปอและพี่ปอครับตอบว่า
ตลาดครับ
ตลาดนะครับถูกต้อง พี่ปิงปองเข้าใจไหมฮะทำไม
ไม่เคยเข้าใจเลย
ไม่เคยเข้าใจเลย
ขนาดฉันเกิดและโตที่ตลาดฉันยังงงเลยว่าคืออะไร
เธอตั้งใจฟังที่ฉันอธิบายนะ
โอเคคุณแจ็คจะอธิบายนะครับ
รูปแรกกับรูปสามเนี่ยคือตด ตรงกลางคือลาก็เอาตอเต่ากับดอเด็กมารวมกับลาก็เป็นตลาดไงจ๊ะ
พี่ปอครับได้ไป 2,000 คะแนน พี่ปอนำบ้างนะครับตอนนี้พี่หนึ่งตามแล้วนะฮะพี่หนึ่งมี 4,000 นะครับพี่หนึ่งเรียกกี่คะแนนดี
รอบชิงแล้วครับรอบชิงมันต้องค่อยๆฮะอยากอยู่นานๆ 1,000 ก่อนครับ
1,000 นะครับ ตรงกลางจะเป็น 2,000 คะแนนนะครับผม กับรหัสภาพที่มี2พยางค์นะครับ กดให้ไวนะครับผม2พยางค์รหัสภาพมาครับ พี่เต้ยเต้ยนะครับกลับมาแล้วนะฮะสตีลไว้นะครับ ฟังคำใบ้ให้ดีนะครับผมภาพแรกครับนักร้องคนนี้มีชื่อเล่นว่าอะไรครับ เขาเป็นคู่ดูโอนะฮะคนนี้ชื่ออะไรครับ และภาพสุดท้าย ตัวเขาอะครับ หายเข้าไปในน้ำแล้วครับ ลักษณะการจมแบบนี้เรียกว่าจมอะไรครับ มาแล้วนะครับ และ พี่หนึ่งนะครับจะตอบว่า
นิมิต
นิมิตนะครับผม ถูกต้องนะครับ พี่เต้ยเต้ยได้คำนี้ไหมฮะนิมิตเหมือนกันนะครับภาพแรกคือคุณนิวจิ๋วนะครับไม่เอาวอแหวนเหลือนินะฮะและสุดท้ายจมมิดน้ำนะครับผมนิมิตนั่นเองคะแนนครับกลับมาเสมออีกแล้วครับ
ครับ
5,000 คะแนนเท่ากัน บอกเลยว่าพี่ปอเนี่ยเหนื่อยตั้งแต่รอบที่แล้วยันรอบนี้เลยนะครับผมและข้อนี้พี่ปอจะเป็นคนเรียกนะฮะเรียกกี่คะแนนดี
ครับพี่บอย
2,000 นะฮะ ตรงกลางจะอยู่ที่ 4,000 คะแนนนะครับผมกับรหัสภาพที่มี2พยางค์และเป็นคำผวน นะครับ2พยางค์คำผวนรหัสภาพ มาครับ โอ้โห มาแล้วนะฮะพี่หนึ่งนะครับและพี่หนึ่งครับตอบว่า
หมดบุญ
หมดบุญนะครับผมคำตอบนั้น ถูกต้องนะครับ ภาพแรกคือเก้าอี้มันหมุนอยู่นะครับหมุนไม่เอาหอหีบเหลือมุนนะครับและภาพสุดท้ายเขากำลังบดหมูอยู่ครับมุนบดก็เลยเป็นหมดบุญพี่ปอเพิ่งมาได้ตอนหลัง
ได้แล้วครับแต่ว่าผวนผิดไปนิดนึง
ผวนผิดนะครับ โอเคนะฮะแน่นอนนะครับ 4,000 คะแนนนี้ครับเป็นของพี่หนึ่ง 3,000 ต่อ 7,000 แล้วครับพี่ปอ ลองวางแผนดีๆฮะ ว่าจะค่อยๆไล่หรือไล่เร็วๆนะครับผมเพราะว่าอาจจะโดนทิ้งห่างไปเรื่อยๆนะครับพี่ปอมี 3,000 เรียกกี่คะแนนดี 1,000 ก่อนนะครับ 1,000 ก่อนนะครับลองมาเล่นเบาๆดูบ้าง ตรงกลางในข้อนี้จะอยู่ที่ 2,000 คะแนนนะครับผมนะฮะพี่ยิ้มยังอยู่กับเรานะครับพี่ยิ้มครับผม ยังอยู่นะฮะพี่ยิ้มจิ้มอย่างนี้นะครับเมื่อกี้
หมดบุญแล้วตอบ
2,000 คะแนน กับรหัสภาพที่มี 4 พยางค์นะครับ 4 พยางค์ครับถ้าพร้อมแล้วรหัสภาพมา 4 พยางค์นะครับ กดแล้วครับพี่ปอและพี่ปอนะฮะ ตอบว่า
พยันตรายครับ
พยันตรายนะครับคำตอบนั้น ถูกต้องครับ ภาพแรกคือพอสำเภา
พอสำเภา
ครับ
นะครับ บวกยันบวกตราและบวกยอยักษ์นะครับผมก็จะเป็นพยันตราย
ครับ
นะฮะ4พยางค์นะครับผมแน่นอนนะครับตอนนี้พี่ปอนะฮะไล่ขึ้นมาเป็น 4,000 ต่อ 6,000 คะแนน ตอนนี้นะครับผมคะแนนเริ่มสูสีกลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่งนะครับและข้อนี้พี่หนึ่งครับเรามีมากกว่าแต่เราจะมีโอกาสได้เรียกครับเรียกกี่คะแนนครับ
ครับผม
นโยบายยังเหมือนเดิมครับผมขอเป็นฝ่ายตั้งรับครับ 1,000 ครับ
ได้ครับ อันนี้นะครับเรียกว่ารอบคอบค่อยๆเล่นนะฮะไม่วู่วามนะครับตรงกลางจะอยู่ที่ 2,000 คะแนน กับรหัสภาพ ที่มี2พยางค์ครับ ถ้าพร้อมแล้วรหัสภาพมาเลยครับ
รหัสภาพนี้จะถอดมาเป็นคำว่าอะไรอีกสักครู่กลับมาถอดรหัสพร้อมกันครับ สนับสนุนโดยสถานีบริการน้ำมันพีที S26 Organic Progress รีวองซอยเกิดจากนมถั่วเหลือง
2 พยางค์ครับ ถ้าพร้อมแล้วรหัสภาพมาเลยครับ หมดแล้วครับพี่หนึ่งและพี่หนึ่งนะฮะตอบว่า
ตัดขาด
ตัดขาดนะครับถูกต้อง ตัดขาดนะฮะตัดขา
เด็ก
ของเด็ก
ครับผม
ตัดขาดอเด็กแต่แน่นอนนะครับข้อนี้ 2,000 คะแนนนะครับไปอยู่ที่พี่หนึ
ดีครับอ่ะ
่ง 7,000 ต่อ 3,000 ครับพี่ปอคราวนี้พี่ปอเป็นคนเรียกนะครับ พี่ปอจะเรียกที่กี่คะแนนครับ 1,000 อยู่นะฮะ ตรงกลางเป็น 2,000 คะแนนนะครับผม โอ้โหเป็นเกมที่ค่อนข้างเครียดเลยนะครับเพราะว่าผมเชื่อว่าทั้งคู่เนี่ยต่างรู้
ครับ
พิษสงของอีกฝ่ายดีนะครับพลาดไม่ได้เลยนะครับ อ่ะมาดูกันนะครับว่า 2,000 คะแนนนี้ใครจะได้ไปครับกับรหัสภาพที่มี 3 พยางค์ 3 พยางค์นะครับรหัสภาพ มาครับ มีคนซิลครับตอนนี้พี่ขนมเค้กนะฮะฟังคำใบ้นะฮะคำใบ้ซึ่งง่ายแสนง่ายครับเขาเป็นใครฮะแค่นั้นเอง แต่ละคนเขาเป็นใครครับ เขาชื่ออะไรครับ พี่ปอกดแล้วนะฮะ ไม่มั่นใจเหรอพี่ปอ ไม่มั่นใจแต่กดนะฮะและพี่ปอตอบว่า
สมาร์ทบอย
สมาร์ทบอยนะครับผมยังไม่ใช่นะครับ ตอนนี้นะฮะ ถ้า ไม่ทราบว่าใครเป็นใครอะไรยังไงหรือทราบแค่คนเดียวอาจจะต้องลองเดาดูครับ นะฮะ เหลือ10 วิครับพี่หนึ่ง ลองกดดูก่อนไหมครับ กดแล้วนะฮะ ลองดูครับว่าจะเป็นอะไรได้บ้างตอบครับ
สมาร์ทบอร์ด
คำตอบนั้น
ไม่รู้จัก
ยังไม่ใช่ครับ เพราะฉะนั้นสิทธิ์การตอบนะครับไปอยู่ที่พี่ขนมเค้กถ้าตอบถูก 2,000 บาทนะครับผมถ้าไม่ถูกทางบ้านได้นะฮะ ตอบว่า
สมาร์ทแมนค่ะ
สมาร์ทแมนนะครับผม
ใครแมน
ยังไม่ใช่นะครับ
ใครอ่ะแล้วเขาคือใคร
คุณได้เปล่า
อ้าวคุณซินดี้พวงตอบว่า
สมาร์ทปื๊ด
พอ
ใครอ่ะ
มึงเร็วเร็วเร็วเดี๋ยว หน้าตาเขาหลอกให้เขาชื่อปื๊ด
อะไรวะ ร้าน
ชื่อวินเทจวินเทจหน้ามันแมนแบบนี้ชื่อต้องโบราณสมาร์ท
เดี๋ยว
ขอเฉลยเลย
ปื๊ด
นักแสดงคนนี้นะครับคือคุณโฟนคทาวุฒินะครับผมภาพแรกคือพี่สมาร์ทกฤษดาภาพที่2คือคุณโฟนคทาวุฒินะฮะเพราะฉะนั้นเฉลยก็จะเป็นสมาร์ทโฟนนะครับไม่มีใครตอบถูกครับแน่นอนครับทางบ้านครับรับไป 2,000
เอาละครับหยิบมือถือของท่านขึ้นมาถ่ายรูปหน้าจอให้เห็นรหัสภาพที่ท่านดูอยู่นี้จากทุกช่องทางครับแล้วเข้ามาโพสต์คำตอบพร้อมกับภาพถ่ายใน Facebook Fanpage ของ Davinci เกมถอดรหัสหรือว่าจะเป็นทาง LINE @Davinci game show แล้วเราจะคัดเลือกผู้โชคดีจากคำตอบที่ถูกและภาพถ่ายที่ถูกใจเพื่อรับรางวัลไปครับ แต่ตอนนี้เราคงต้องพักกันก่อนสักครู่และเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาดวลการถอดรหัสภาพกันต่อครับ สนับสนุนโดยโอวันติน Haier Air Conditioning เครื่องดื่มลิโพ
ตอนนี้พี่ปอมี 2,000 นะครับพี่1มี 6,000 นะครับข้อต่อไปนี้ต้องลงตรงกลางมานะครับคนละ 1,000 คะแนนครับ ตรงกลางจะอยู่ที่ 2,000 กับรหัสภาพนี้ครับที่มี 1 พยางค์ 1 พยางค์นะครับ เพราะฉะนั้นผมว่าข้อนี้ ดูให้ดีคิดให้เร็วและกดให้ไวนะครับ1พยางค์รหัสภาพ มาครับ ตอบครับ
ลาง
ลางนะฮะคำตอบนั้น ถูกต้องครับ เก่งมากนะครับผมโหนี่พี่แมนก็สตีลด้วยนะครับ ลูกศร สีแดงชี้ลงนะครับภาพที่1กับภาพที่3นะฮะแต่ว่าสระอาที่มาจากตัว R เนี่ยนะครับผมสระอาไปขั้นตรงกลางก็เลยเป็นลางนะครับพี่ปอครับได้กลับมา 2,000 คะแนน เอานะฮะตอนนี้พี่หนึ่งนำอยู่ 5,000 ต่อ 3,000 นะครับและพี่หนึ่งจะเป็นคนเรียกนะครับ ไม่รู้จะใช้กลยุทธ์เดิมหรือเปล่าหรือจะลองทุ่มดูสักทีหนึ่งนะฮะ พี่หนึ่งครับมี 5,000 เรียกกี่คะแนนดี
อยู่ เป็นนโยบายที่ตั้งมาจากที่บ้านนะครับว่าจะไม่เรียกเกิน 1,000 1,000 ครับ
1,000 นะฮะ ตรงกลางนะครับจะอยู่ที่ 2,000 คะแนนนะครับผม กับรหัสภาพที่มี2พยางค์ ถ้าพร้อมรหัสภาพมาครับ พี่ปิงปองรู้นะครับตอนนี้และมีคนซีลด้วยนะฮะ ภาพหลังครับ ภาพหลังนักร้องคนนี้มีชื่อเล่นว่าอะไรครับ และภาพแรกครับ ซูชิ เขาเสิร์ฟเป็นอะไรครับ พี่ปอนะฮะกดแล้วนะครับและพี่ปอตอบว่า
คัมภีร์ครับ
คัมภีร์ถูกต้อง โอ้โห ยาวนานมากๆนะฮะภาพแรกคือซูชินะครับเป็นคำภาพที่สองคือคุณพีเสดิร์ดนะครับ
กดไม่ทัน
ครับ
รวมเป็นคำพีนะฮะคุณแจ็คตาแดงนะครับคุณแจ็ค
โอ้ตื่นเต้นกับเกมมากแล้วก็ทำให้เรารู้สึกแบบโอ้โหมันกดดันอะไรเงี้ยครับผม
โอ้ โห
แก๊กง่วง
นะ แน่นอนตอนนี้พี่ปอนะฮะได้ไปอีก 2,000 คะแนนแข่งมาตั้งนานครับคะแนนกลับมาเสมอกันครับ 4,000 คะแนนเท่ากัน ดุเดือดมากๆนะครับต่อกันเลยนะครับพี่หนึ่งจะเป็นคนเรียกในข้อนี้ครับพี่หนึ่ง 4,000 นะครับเรียกกี่คะแนนดี
โอ้เป็นประวัติศาสตร์
เหมือนกองเชียร์อยากกลับบ้านอ่ะ
ไม่ครับเป็นประวัติศาสตร์ของรายการเราครับ ปกติเขาไม่เคยเชียร์แบบนี้เลย
เชียร์ว่า
แล้วแต่ แล้วแต่พี่หนึ่งเลยครับ
อาจจะเป็นการประชดประชันจากกองเชียร์ก็ได้
อยู่ที่พี่หนึ่งครับ
กดดัน
กำลังอยู่ในช่วงขาลงครับ 1,000 ก่อนครับ
ได้ครับผม
โอเคครับ
ตรงกลางนะฮะจะอยู่ที่ 2,000 คะแนนนะครับผมกับรหัสภาพที่มี2พยางค์ถ้าพร้อมรหัสภาพมาครับ มีคนติวครับ พี่หนึ่งกดแล้วครับและพี่หนึ่งครับตอบว่า
ซกมก
ซกมกนะครับคำตอบนั้น ถูกต้องครับ โอเคนะครับภาพแรกคือซอโซ่
ครับผม
นะครับ ภาพที่3คือมอม้านะฮะและที่เห็นภาพที่2กับภาพที่4คือ ไก่เนี่ยกกอยู่นะครับเอามอม้าไปแทรกระหว่างกอไก่2ตัวนะครับอ่านใหม่จะอ่านว่าซกมกนั่นเองนะครับและผู้ที่ได้ 2,000 คะแนนขึ้นนำไปก่อนครับพี่หนึ่ง อ้าวคะแนนนะครับเป็น 5,000 ต่อ 3,000 คะแนนนะครับและพี่ปอจะเป็นคนเรียกในข้อนี้ครับพี่ปอมี 3,000 ครับเรียกกี่คะแนนดี
3,000
3,000 เลย
เดี๋ยว อ๋อ
พี่เหนื่อยมากเลยนะ
3,000 นั้นกำลังใจสำคัญมากๆนะฮะ คุณแพ้ไม่ได้นะครับคุณปอนะครับก็ ตากล้องครับส่งความรักให้เขาหนึ่งทีครับ ไปครับ
ผิดคนผิดคน ผิดคนผิดคน
คุณครับ คนนี้
คนนี้ เอ้ กล้าหัวเขินด้วย นะฮะข้อนี้พี่ปอนะครับเรียกมาที่
ครับ
3,000 คะแนนนะครับ 6,000 คะแนนกับรหัสภาพที่มี 2 พยางค์ นะครับพี่ปอต้องกดก่อนและตอบถูกเท่านั้นนะครับไม่งั้นยื่นแชมป์ไม่มีหนึ่งทันทีนะฮะ รหัสภาพ มา
คุณปอใจถึงขอชี้เป็นชี้ตายในรหัสภาพนี้และในวันพรุ่งนี้เราจะได้รู้กันแล้วว่าใครจะคว้าแชมป์และนำเงินรางวัล 50,000 บาทกลับบ้านไปอย่าลืมนะครับ 5 โมงเย็นเรามีนัดกันใน Davinci เกมถอดรหัสวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ